ค่ะวันนี้ก็แวะกินที่มองน้ำคาเฟ่นะคะ ก็ที่จอดรถนะคะ เข้ามาจอดในวัดนะคะ ถ้ามาตามแมปจะเจอซอยตันแนะนำจอดในวัดค่ะ
ถอยรถออกอยู่นะคะตอนนี้
เดี๋ยวเรากำลังตรงเข้าไปข้างในกันนะคะ จอดรถตรงทางซุ้มตรงนั้นนะคะ นี่ด้านหน้า จอดเสร็จปุ๊บเดินตรงเข้ามาเลยนะคะ จะผ่านโรงอาหารของโรงเรียนวัดกลางคูเวียงนะคะ นี่
ไปไหนก่อน
เอา คาเฟ่โทษนะคะ คาเฟ่อยู่ริมนี้เหรอคะ อ๋อ นั่งเรือไป โอเคค่ะ
นั่งเรือไปหรอ
ไป
ไปไกลไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไม่เคยมานะคะ
เอาล่มหุบไม่ได้อะ
นี่ อ๋อ อ๋อ กดกิ่งเรียกเรือ ไม่เคยมาเลยนะคะ นี่ครั้งแรกค่ะ หุบได้ไหม
หุบไม่ได้
ไม่เป็นไร จุ๊บ
นั่งเรือไปแบบนี้ ฮะ
อ๋อ อ๋อ อยู่ริมตรงนี้
นู่นที่เขาเอาร่มพิการมาทำไม
เอา นี่อยู่ตรงนี้นะคะ เราขึ้นท่าน้ำแล้วก็ มาตรงนี้ วิวน่ารักจัง
นี่บรรยากาศนี่เอง
น่ากินมาก ฟินสุดๆไปกิน ไปนั่งกินอ่ะ ไปกินเหรอ เฮ้ย
อะไร
อืม
ฝากเขาที่นี่ ใช่ไหม
สวยมาก
ฝากเขา
บรรยากาศดีมาก
เรือพายแค่
อิ่มมาก
หนึ่ง สอง